Search คำว่า express.js นะครับ เราใช้ Node แล้วก็ใช้ express แล้วแต่บางคนอาจจะ install คนละแบบกันนะครับ แต่ผมใช้ตัว express generate ให้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมทำก็จะเป็นตรงนี้เข้า terminal cd backend ตรงนี้นะครับ แล้วก็ express no view แล้วก็จุดนะครับ มันก็จะทำการลง express ขึ้นมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นสั่ง npm install นี่นะครับ แล้วก็เราจะค่อยๆลงแพ็กเกจที่เราจะต้องใช้งานกันนะครับ อันที่ 1 npm install ชื่ออะไรบ้าง @line/s bot-sdk ตรงนี้ผมมีเขียนไว้ใน readme อยู่แล้วนะครับ นี่ตัวนี้ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 คือ axios นะครับ เดี๋ยวเราลงไป npm install axios นะครับ npm install ตัวนี้ cors คือตัวจากการเรื่อง cross domain นะครับ แล้วก็ npm install เป็น .env นะครับ เป็น save dev นะครับ แล้วก็ตัว nodemon เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เป็น npm install nodemon save dev เหมือนกันพอลง express เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเซตไฟล์ JSON นิดนึงนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราต้องเพิ่มตัวนี้ครับ ให้กลายเป็น dev นะครับ เขียน dev ขึ้นมา แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็น nodemon แล้วก็ตรงนี้เป็น app.js นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ npm run dev นี่ มันก็รันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเข้า localhost 3000 ครับอ๋อยังไม่ได้ ลืมแก้นะครับ อันนี้หน้าตัวหน้า app.js นะครับ ให้ไปที่ลบตรงนี้นะครับ ตัว export นะครับ ใส่ app.listen นะครับ ใส่พอร์ต 3,000 นะครับ แล้วก็บอกว่าจะเกิดพร้อมแล้วให้ log ออกมาว่า ready on port 3,000 นี่แบบนี้ เนี่ยพิมพ์ออกมาแล้วลอง refresh อีกหนึ่งครั้งก็จะสามารถ run node express ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เริ่มต้น ต่อไปจากการยังไงต่อนะครับผมลบพวก route ออกไปก่อนนะครับ เราไม่ใช้เลยครับ ตรงนี้ ตรง routing ตรงนี้นะครับ static ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวแปรเป็น const ด้วยครับ โอเค ทีนี้เราก็ต้องค่อยๆเอาค่าต่างๆที่เราแพ็กเกจต่างๆที่เราลงไปเนี่ยเอามาใช้นะครับ เอามาใส่นะครับ อันที่1 const CORS domain นะครับ ตัวนี้ require มา CORS แล้วก็ตัวนี้มันเป็น middleware นะครับ เราก็ใช้ app use นะครับ แบบนี้อันที่ 1 อันที่ 2 เราบอกว่าเราต้องใช้ตัว line SDK ถูกไหมครับ แล้วเราก็ const line เท่ากับ require นี่ line at line นี่ SDK นี่อันที่2ทีนี้เราก็ไปดูว่า เอ้ย แล้วมันไป setup ยังไงล่ะ ตัว line SDK เราลอง search นะครับ line SDK เข้าไปดูของ Node.js นะครับ แล้วก็เราไปดู example ก็ได้ มันจะมีชื่อ echo bot นะครับ เราก็ไปดูว่าเขาเขียนอะไรนะครับ แล้วก็ขโมยมานะครับ นี่เขามี line ตรงนี้แล้วมี config นะครับ config เรา copy config ไป ตรงนี้นะครับ พอเรา save ปุ๊บยังไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะ มันจะมีอีกบรรทัดหนึ่งคือเราจะ run const client นะครับ ก็คือเอาตัวที่เรา config เนี่ยมาใช้งานนะครับ มันจะโวยวายออกมาทันทีเลยบอกว่า อ้าว เฮ้ย SD ตัว no channel access token นะครับ สิ่งที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้ process env แล้วก็ใส่ค่าพวก channel ต่างๆนะครับ เราจะใช้ .env นะครับเราไป dot นะครับ .env นะครับ ตั้งชื่อตามตรงนี้เลย channel access token กับ secret นะครับอย่างนี้Channel Access Token เรารู้อยู่แล้วว่าไปหาที่ไหนนะครับ เราไปที่ตัว Line Developer นะครับ เลือก Messaging API นะครับ Messaging API แล้วก็ตรงนี้ Channel Access Token แปะปึ้ง ต่อไปแล้ว Channel Secret ล่ะ อยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ตัว Line Login เนี่ยแหละครับ ก็กด back มาไปที่ Line Login นะครับ แล้วก็ตัว Basic Information นะครับ โอเค เราก็จะอยู่ตรงนี้นี่ Channel Secret นะครับ Copy มาวาง หลังจากนั้น Save ครับ โอเค เราก็จะเซตค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ยัง Error อยู่นะครับ สิ่งที่ Error อยู่ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการเหมือน import ตัวให้กับimport การใช้งาน .env นะครับ เราก็ใส่เลย require .env นะครับ แล้วก็ตอนนี้พอร์ตก็ ready แล้วทำงานได้ปกติอ่ะเราลองเล่นกับตัว Node นิดนึงครับ แล้วก็ app dot นะครับ get นะครับ URL เป็นแบบนี้นะครับ รับ request และ response นะครับอ่ะแล้วบอกว่าให้ return เป็น hello นี่แบบนี้ ดังนั้นถ้าเกิดเราใส่เข้ามาที่นี่มันจะได้ hello กลับไปโอเค แล้วถ้าเกิด ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น a ล่ะนะครับ มันก็ธรรมดาก็จะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด slash a ปุ๊บ a เฉยๆเนี่ย มันก็จะทำงานนะครับ อันนี้ก็คือเราไปกำหนด path URL เราจำได้ไหมว่าเรากำหนด path URL ไว้ ในตอนยิงในฟอร์มของเรานะครับ เราไปดูที่ index.js นะครับ เราบอกว่ายิงแบบ post นะครับ ไปที่ api slash v1 link Richmenu เราก็ตั้งตามนั้นเลยครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องเป็น post นะครับ เป็น post นะ โอเค แล้วตรงนี้ผมให้เป็น list json นะครับ data hello ทีนี้ถ้าอยาก test ในการยิงเปล่าๆอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว มันจะไม่เจอ เพราะว่ามันยิงแบบ get ถ้าเกิดการเข้าแบบตรงเนี้ยเขาเรียกแบบ get เราต้อง test ยิงผ่านอะไร Postman ที่เราเพิ่งโหลดไปเนี่ยครับเราลองดู เราไปเปิด Postman อีกทีหนึ่ง แล้วก็ new tab ขึ้นมานะครับ ยิงแบบ post เข้าไปง่ายๆเลย แล้วก็ send นี่เห็นไหมมันก็จะได้ return กลับมา โอเค ทีนี้เราทำ Node Express แบบง่ายๆเนี่ยได้แล้วอ่ะเราจะเริ่มเข้ามาเพื่อจะเปลี่ยนข้อมูลต่างๆนะครับ ส่วนต่อไปสิ่งที่เราต้องทำเราจะยิงฟอร์มมาถูกไหมครับ ฟอร์มนั้นต้องเก็บค่านะครับ เราต้องรับค่า เราก็ลอง console.log นะครับ response.body นะครับ เราไปที่ฟอร์มนะ นี่ตรงนี้ เราลองยิง submit ปึ้ง ผมขอ recheck เราก็เมื่อกี้นะครับ เราลองมาเปลี่ยน URL หน่อยนะครับ ผมอาจจะ copy มาผิดนะครับ เป็นอันนี้ http colon ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวหลังบ้าน เดี๋ยวผมไปรันใหม่ก่อนนะครับ ผมสร้างตัว get ว่างๆทิ้งไว้ 1 อัน โอเค ทีนี้เราก็ลองใส่ค่านะครับ ใส่ค่าตรงนี้ แล้วเราลองยิงค่ามา ปึ้ง มันก็จะขึ้นว่า done นะครับ ทำงานได้สำเร็จนะครับ ก็คือขึ้นว่า done นี่ตาม log ของเราตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปดูฝั่งหลังบ้านกันบ้างนะครับ เป็น undefined นะครับ ไม่มีอะไรไหนเดี๋ยวเราลองดูหน่อย ตรงนี้เราเขียนผิดนะครับ ต้องเป็นตัว Q เป็น request นะครับ แล้วลอง send ใหม่ ตึง done เหมือนเดิม แต่เราได้ค่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราสามารถทำการ save data to database ได้เลยนะครับ ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้ทำได้เต็มที่เลยอยากทำอะไรทำก็ทำไปนะครับ แต่ว่าส่วนสำคัญที่เราจะต้องใช้งานก็คือ user ID เราต้องเก็บค่านี้มาทำการเปลี่ยน Richmenu โอเค ต่อไปเราจะเริ่มเปลี่ยน Richmenu นะครับทำหลังจากที่เราทำการยิงตัว Form เข้ามานะครับคำสั่งนะครับคือ client นะครับ คือ client dot นะครับ เป็น link Richmenu to user นี่ อันนี้ตัว parameter แรก user ID นะครับ เราก็ใช้เป็น user ID นะครับ แล้วก็อันที่ 2 เป็น Richmenu ID เรามาสร้าง const ทิ้งไว้ก่อน เราก็ใช้ request dot body dot user ID แบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเราได้ทั้ง first name last name อะไรเนี่ย คุณไปจากการเซฟลง database ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอ้ย เราไปเช็คหน่อยว่าตัว Richmenu ของเราเนี่ยที่เป็น list เนี่ย ที่เราอยากให้มันเปลี่ยนชื่อว่าอะไรนะครับ นี่ตัว custom Richmenu อยู่นี่นะครับนี่แล้วก็ copy URL มา เอ้ย copy ID มา เอามาใส่นี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ฝั่งตัวเว็บไซต์นะครับ ก็เมื่อตอบกลับมานะครับ ฝั่งเว็บไซต์อยู่นี่ index.js นะครับ ผมลองให้ดูก่อนเรื่อง lift.close window นะครับ เมื่อมัน close window เมื่อกดส่งเนี่ย มันก็จะทำการปิดเนาะ ผมลองฟังก์ชันนี้ไว้ข้างบนให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะยิง เพราะว่าตอน test เราจะ test ผ่าน localhost มันจะเปิดผ่านตัว lift ใน Richmenu ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดให้แชร์มือถือขึ้นไป โอเคนะครับ เราลองเข้ามาดูนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ mbot ของเรานะครับ เราบอกว่าเมื่อ send data ใช่ไหมครับ เราจะให้ lift ทำการปิดนะครับ เราใช้คำสั่ง close window นะครับ นี่เห็นไหมมันปิดให้นะครับ มันปิดให้นะแบบนี้ โอเค ทีนี้เราก็ไปดูแบบเบราว์เซอร์ได้นะครับ ทีนี้ อันนี้เราจะโชว์ว่ามันปิดได้เฉยๆทีนี้วิธีเราที่เราแก้นะครับ เราเอาตรงนี้กลับมานะครับ แล้วก็ เราจะ test จากการยิงที่เบราว์เซอร์ เราทำการ ดูคู่กันไปนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปวางคู่ๆกันก่อน นี่อย่างนี้ ตรงนี้ไม่ต้องมี refresh 1ทีนะครับ ตรงนี้ mbot นี่ดังนั้นถ้าเกิดทำการส่งข้อมูลไปปุ๊บ Richmenu ควรจะเปลี่ยนใช่ไหมครับ เราลองดูกด submit ปึ้ง เกิดอะไรขึ้น เรามาลองดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง error นะครับ เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อน request fail 404เราไปดูดิ fail อะไร จริงๆผมเจอแล้วล่ะ URL ผิดครับ เราต้องใส่เป็น link Richmenu โอเค โอเค ไป ซึบนะครับ แล้วก็อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็ refresh 1ที เอาแบบเดิม นะครับ เราให้โชว์หน้าจอนะครับ กด submit ปึ๊บ นี่ Richmenu ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถกดได้เห็นไหมมันก็เป็นคำสั่งใหม่แล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเปลี่ยนกลับล่ะ เปลี่ยนกลับเปลี่ยนยังไง เรามาลองเปลี่ยนกลับกันดูนะ เราลองเปลี่ยนกลับกัน ไปที่ตัว back end ของเรานะครับ ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมทำการสมมุติเอาแบบง่ายๆนะครับ เขียน URL ว่า change Richmenu back แบบนี้ โอ้ย นะครับ แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับก็คือ client นะครับ dot unlink Richmenu from user นะครับ เราก็ไปดูว่า user ของเรา user ID อะไรนะครับ แล้วก็ copy อันนี้ผม force ไปเลยนะครับ เพราะเราใช้ user คนเดียวอยู่นะครับ แล้วก็ save แล้วก็ response นะครับ send ไปบอกว่า change Richmenu back แบบนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเข้า URL นี้นะครับ change menu back ปุ๊บ ตัวมือถือมันก็ต้องเปลี่ยนกลับนะครับ localhost change menu back นะครับ มันก็ควรจะหายกลับไปเป็นเหมือนเดิม ลองกด enter ปุ๊บ ชึบ นี่นะครับ user ที่ dynamic ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น Richmenu เหมือนเดิม โอเค นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ได้ เอาไปลองทำตามนะครับ ลอง feedback มาดูหน่อยว่าติดปัญหาหรืองงตรงไหน หรือว่าไม่เข้าใจไหนอยากฟังคำอธิบายส่วนไหนเพิ่ม หรืออยากลองให้เราเล่นอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเรามาลองส่งมา comment มาก็ได้ หรือผ่านมา ส่งผ่านมาผ่าน Facebook Page ก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราได้ลองทำสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็คือ 1. สร้างฟอร์มนะครับ เก็บ get user profile ผ่าน Lift นะครับ อันที่ 2 คือยิง API มานะครับ อันที่ 3 คือสร้าง Richmenu ผ่าน API และอันที่ 4 ก็คือทำ Dynamic Richmenu เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา โอเค ก็ ผมหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราค่อยๆเติบโตขึ้นไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ